INBOX อะไรอยู่ในกล่องงองงองงองสนับสนุนโดย ศูนย์ฝึกอบรมทักษะทางคณิตศาสตร์พายอาบางใหญ่ไนท์บาซ่านนทบุรี เรียนที่โรงเรียนไม่เข้าใจ เรียนพิเศษที่ไหนก็ไม่รู้เรื่อง แก้ไขได้ที่นี่ครับ บริษัทคิดแอนคิสและไทยแวนการ์ดคลับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ INBOX อะไรอยู่ในกล่อง นั่นเองนะครับผมกับรายการที่จะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับไปรู้จักกับของเล่นต่างๆ ที่อยู่ในกล่องกันไม่ว่าจะเป็นการ์ดเกมพราโมโมเดลหรืออื่นๆนะครับผมไม่ว่าจะมีกล่องหรือไม่มีกล่องก็ตาม เราจะทำการแกะออกมากันให้ดูกันจะจับไปเลยว่า ข้างในนั้นมีอะไรบ้างนะครับผมและสำหรับวันนี้ก็เช่นเคยเลยกับการรีวิวการ์ดไฟ vanguard ภาษาไทยนะครับผมโดยพี่ชินก็รับหน้าที่ดำเนินรายการเช่นเคยครับ สวัสดีครับโดยในวันนี้ก็ผมก็ยังอยู่กับแคลนมุราคุโมะในชุด วี จี ที บี ที ศูนย์ ห้า สอง กล่องนี้นั่นเองนะครับผมก็จะมีมุราคุโมะให้เล่นกันแบบเต็มๆเลยนั่นเอง โดยก่อนจะไปเรื่องของ skill การเรื่องของ combo กันครับผมคงต้องขอบอกว่าตอนนี้นั้นการ์ดชุดนี้นั้นมีการวางจำหน่ายแล้วนะครับผมสามารถหาซื้อหาจับจองกันเป็นเจ้าของได้ตามร้านค้าและเว็บชั้นนำใกล้เคียงบ้านของท่านเลย หรือถ้าเกิดหาซื้อกันไม่ได้จริงๆแล้วก็สามารถนี่นะครับผมเว็บข้างล่างนี้เลย สามารถคลิกเข้าไปนะครับผมซื้อกันได้เลยนะครับผมว่าอาจะเป็นเว็บของพี่ชินเองนะครับผมในเรื่องของการซื้อขายนั่นเอง ต่อไปนี้คือไม่ต้องมา inbox ทาง Facebook แล้วก็ได้นะครับผมอ่าสามารถเข้าไปซื้อในทางเว็บได้เลยก็คือจะง่ายเลยครับผมสามารถเข้าไปสั่งซื้อผ่านระบบออนไลน์ได้เลย ง่ายดายสุดๆครับผมเอาแล้วครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาดู combo กันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับผมก่อนอื่นเลยคงต้องพูดถึงเรื่องของการต่อพลังให้ถึง สองหมื่น ขึ้นไปก่อนนะครับผมก็มาดูกันดีกว่าว่าทำได้อย่างไรบ้าง ก่อนอื่นเลยครับผมนอกเนื่องจากว่าแคลนมุราคุโมะนั้นจะเป็นแคลนที่ เน้นการแยกร่างเน้นเน้นการบุกหนักๆในช่วงต้นเกมต้องได้ skill การแยกร่างนั่นเอง สามารถโจมตีแบบเต็มสนามได้ในช่วง turn แรกๆดังนั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่าการเร่งพลังในช่วง rear guard นั้นไม่สามารถทำให้ถึง สองหมื่น ได้ในตอนนี้ครับผมต้องรอของเสริมในชุดอื่นๆนั่นเอง แต่ถ้าเกิดเป็น vanguard แล้วก็เรายังสามารถพอทำได้อยู่ครับผมโดยใช้เอฟเฟกต์ของ ลิฟและคูณเข้ามาช่วยนั่นเองลิฟและคูณนี้เนี่ยถ้าเกิด boost ให้ vanguard และถ้าเกิดการ์ดบนมือเรามีมากกว่าฝ่ายตรงข้าม พลังโจมตีจะบวกอีก สี่พัน ทำให้สามารถ boost หมื่น ได้เอง สมมุติ boost ให้กับมันดาลาลอดแค่นี้ก็ถึง สองหมื่นหนึ่งพัน แล้วนั่นเองครับผม ซึ่งมีข้อจำกัดตรงที่ว่าเราจะต้องมีการ์ดบนมือมากกว่าฝ่ายตรงข้าม ดังนั้นเราจะเป็นจะต้องใช้เทคนิคดีๆ ในการกดมือฝ่ายตรงข้าม ให้น้อยที่สุดเท่าที่จะน้อยได้ นั่นคือการเน้นตีให้ถี่นั่นเองล่อให้เขาต้องป้องกันออกมาเรื่อยๆครับผมกดดันฝ่ายตรงข้ามเรื่อยๆ ให้เขาต้องฝืนป้องกัน เพื่อให้เราสามารถมีการ์ดบนมือเยอะกว่าฝ่ายตรงข้าม พอเยอะกว่าปุ๊บแค่นี้เราก็ตีหนักๆได้แล้วนั่นเองนะครับผม ลิฟและคูนเนี่ยขอให้ vanguard เป็นอะไรก็ได้ที่ หมื่น ขึ้นไปก็ต่อได้ถึง สองหมื่น แล้ว ถ้าเกิด vanguard เป็น หมื่นหนึ่งพัน ก็ต่อได้ถึง สองหมื่นหนึ่งพัน นั่นเอง เพียงแต่ว่าถ้าเกิดเป็น vanguard พลังโจมตีต่ำๆอย่างเช่นอาวอยเกลกาอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือจะได้แค่ หมื่นเก้าพัน ซึ่งอาจจะไม่เพียงพอในการโจมตีฝ่ายตรงข้ามนั่นเองครับผมและที่สำคัญที่สุดก็คือช่วงนี้เนี่ย Cross Ride ค่อนข้างจะระบาดนะผมไม่จะเป็นอาร์ Dragonic Overlord ดี เอ็น Phantom Buster Overlord หรือว่าจะเป็น Majesty นะครับผมซึ่งยืนด้วยพลังโจมตีตั้งแต่ สองหมื่นสองพัน ถึง สองหมื่น อ่า หนึ่งหมื่นสองพัน ขออภัยครับยืนด้วยพลังโจมตี หนึ่งหมื่นสองพัน ถึง หนึ่งหมื่นสามพัน ดังนั้นเนี่ยยุคในยุคนี้เนี่ยถ้าเกิดต่อพลังไม่ถึง สองหมื่นสองพัน หรือ สองหมื่นสามพัน แล้วก็ฝ่ายตรงข้ามป้องกันสบายๆแน่นอนครับผมดังนั้นเนี่ยอาจจะต้องใจเย็นๆนิดนึงตอนนี้เนี่ยมูลคโมนั้นอาจจะต่อพลังได้ไม่สูงมากครับผมแต่ไม่เป็นไรเราพลังอาจจะไม่เยอะกล้ามอาจจะไม่มีแต่เราเน้นถี่เข้าว่านั่นเองครับผมเน้นโจมตีแบบฉับฉวยรวดเร็วตามสไตล์ของนินจาในเงามืดนั่นเองครับผมทุกๆคนก็น่าจะรู้คอนเซ็ปต์ของนินจาอยู่แล้วนั่นก็คือเขาจะเน้นเร็ว เน้นตีรวดเร็วโจมตีแบบต่อเนื่องทำให้ฝั่งตรงข้ามตั้งตัวไม่ติดนั่นเอง ทีนี้มาดูเรื่องของเทคนิคต่างๆในการบุกช่วงต้นเกมดีกว่าครับผมพี่ชินก็จะขอแนะนำ unit ที่แยกร่างก่อนดีกว่าอ่านั่นก็คือเจ้ามิลเลียนแรดนะครับผมหรือจะเป็นอ่ามิดไนท์คลอก็ดีหรือจะเป็นวอยเกลกาก็ได้นะครับผมซึ่ง unit ทั้งสามตัวนั้นมีความสามารถในการแยกร่างนั่นเอง ดังนั้นในแต่ละ turn ถ้าเกิดเป็นไปได้ช่วงตั้งแต่ turn ที่เราบุกครั้งแรกถ้าเกิดเรามี Counter Blast และพรุ่งนี้ขึ้นมือลงไปใช้เลยครับผมถ้าเกิดมีเกรดหนึ่งลงเกรดหนึ่งแยกร่างเลยอาจจะเอามาเป็นตัวต่อ boost หรือตัวบุกเองก็ได้นะครับผมและถ้าเกิดอยากจะให้ดี สมมุติว่าพี่ชินอยากจะอ่าช่วงนี้อ่าสมมติ turn แรกอุ้ยพี่ชินการ์ดบนมือไม่ค่อยมีเลยนะครับผมอยากจะเอามาตีหนักๆสักสองทีอาจจะลงมิลเลียนแรดตัวต้นแบบไว้ในช่องข้างหลังแล้ว search ร่างแยกมาข้างหน้าก็ได้จะได้ boost ตีเสร็จปุ๊บพอบอกผ่าน turn ปุ๊บตัวร่างแยกจะได้อ่ากลับเข้ากองไปทำให้เราสามารถหลบหลีกการโจมตีจากฝ่ายตรงข้ามได้นั่นเองอ่านี่จึงเป็นอีกประเด็นหนึ่งครับผมที่น่าใช้นั่นเองสมมุติว่าถ้าเกิดเราลงตัวต้นแบบจากบนมือลงตัวนี้ใช้ effect search จากกองเข้ามาอยู่ตรงนี้พอบอกผ่านปุ๊บตัวนี้กลับใต้กองใช่ไหมครับทำให้ตัวนี้ค้างอยู่แนวหน้าอาจมีโอกาสโดนฝ่ายตรงข้ามโจมตีตัดเกมได้ดังนั้นให้ลงตัวต้นแบบมาไว้ข้างหลังและใช้เอฟเฟกต์เอาตัว Copy เข้ามาในสนามในแนวหน้าดีกว่าพอโจมตีเสร็จปุ๊บอ่าร่าง Copy กลับเข้ากองไปอย่างนี้คือเราสบายตัวผมไม่มีอะไรให้เขาตีแน่นอนตัวนี้ก็ยังปลอดภัยอยู่ถ้าเกิดไม่โดนฝ่ายตรงข้ามใช้เอฟเฟกต์ยิงนั่นเองดังนั้นนี่เป็นอีกลูกเล่นหนึ่งที่สามารถประยุกต์ใช้ได้นั่นเองครับผม แต่ถ้าเกิดในช่วง turn ที่เราบุกโอ้ยทำไงดีไม่มีมีอะไรให้ยากให้แยกร่างมีแค่มิดไนท์โคลกับวอยเกลกานั่นเองนะครับผมและอาจจะเพราะว่าเอ้ยอาจจะไม่มีโอกาสได้ลงไปก็ไม่เป็นไรอาจจะใช้เอฟเฟกต์ของตัวเริ่มเราครับผมนั่นก็คือน้องเฟอร์เลตนั่นเองอ่ะสมมติพี่ชิน เป็นอ่าช่วง turn เกรดสองแล้วกันนะครับมี Counter Blast แบบนี้อ่า บนมือมีวอยเกลกาอยากลงไปสู้จังเลย ใช้ความสามารถของเฟอร์เรตนะครับผมส่งเฟอร์เรตกลับเข้ากองการ์ดแล้วก็เอาวอยเกลกา Superior Call จากบนมือ ใช้เอฟเฟกต์วอยเกลกา Counter Blast แล้วก็เอาวอยเกลการ่างแยกเข้ามาในสนามนั่นเอง โอ้โห แค่นี้ turn นี้เราบุกได้หนักๆเลยครับผม โหดจริง ๆ เลย ก็เก้าพันอะไรก็ว่าไปอาจจะลงมาตัวต่อ boost อีกก็ได้ยังไงก็ได้ครับผม แต่แน่นอนว่าเราจะประหยัดการ์ดบนมือมากๆ และสามารถโจมตีได้ต่อเนื่องมากๆแน่นอน พอบอกพันปุ๊บอ่าตัวล่างตัวล่างก๊อปปี้ก็กลับเข้าใต้กอง ตัวนี้ก็เด้งขึ้นมือจากความสามารถของเฟอร์เรนนั่นเองทำให้ไม่มีอะไรให้เขาโจมตีเราก็สบายตัวกันไปอีกแล้วนั่นเองครับผม แล้วก็อาจจะสามารถเอาตัวนี้ ride ใน turn หน้าก็ได้ ถ้าเกิดเราไม่มีเกรดสามใบอื่นนั่นเอง เรียกได้ว่าเป็นการบุกที่ต่อเนื่องสุดๆเลยนะครับผมสำหรับอา combo ของ clan มุราคุโมะนั่นเอง ทีนี้เราจะมาดู unit อื่นๆบ้างดีกว่า เรื่องการแยกร่างนี้ทุกคนน่าจะใช้กันเป็นอยู่แล้วครับผมก็เน้นแยกร่างเอามาตีให้ถี่นั่นเองครับผมตีให้รวดเร็วเข้าไว้นั่นเอง ถ้าเกิดกลัวว่า Counter Blast จะไม่พอใช้อ่าอาจจะแนะนำนี่เลยครับผมนินจาปีศาจคุรามาหลอด ที่คอยมาช่วงอ่ามาช่วย soul charge แล้วก็หงาย damage นั่นเองครับผมแค่นี้เราก็จะมี Counter Blast ไว้ใช้เรื่อยๆแล้วนั่นเองหรือจะเอาไวเมนนะครับผมมาช่วยตีฮิตนะครับผมกดดันฝ่ายตรงข้ามว่าเราจะหงายก็ไม่ว่ากันนะครับผมอาอาจจะเอาไว้เมนเนี่ยมาช่วยตีก็ได้ทำให้ฝ่ายทำให้เรามี Counter Blast ไว้ใช้เรื่อยๆ นั่นเอง เพราะถ้าเกิดเราควบคุมการใช้ Counter Blast ดีๆ แล้วก็เราอาจจะลงหนึ่ง unit มาแล้วก็แยกร่างทีเดียวหลายๆร่างเลยก็ไม่ว่ากันนะครับผมดังนั้นเนี่ยก็จะเป็นการต่อเนื่องเล่นการโจมตีแบบฉาบฉวยต่อเนื่องและน่ากลัวมากๆนะครับผม คราวนี้เรามาดูประเด็นอื่นดีกว่าอ่าสมมุติเราอยากจะเล่นคูราม่าอ่าเราเราอยากจะเล่นมันดาระหลอดเป็นหลักนะครับผมอยากจะเล่นมันดาระหลอดเป็นหลัก ชื่อมันคล้ายๆกันมันหลอดเหมือนกันนะครับผมอยากจะเล่นมันดาระหลอดเป็นหลักแล้วก็ไม่ยากครับผมก่อนเลยถ้าเกิดเราอยากจะเล่นมันดาระหลอดก่อนอื่นเลยเราจะต้องไปซื้อกาแฟก่อนนะครับผมแล้วก็เอาหลอดมาใช้นะครับไม่ไม่ใช่โอ้จะเล่นมุกแป้งอีกนะ การจะเล่นมันดาระหลอดเป็นหลัก อาจจะต้องพึ่งความสามารถของ unit อื่นๆ ที่ช่วยในการหามันดาระหลอดขึ้นมือ ไม่ว่าจะเป็นอ่ามังกรนินจาเคิร์สเบลดนะครับผม หรือจะเป็นอีก unit หนึ่งนะครับผมกับมังกรนินจาเทอร์บูเลนต์เอชนั่นเอง ซึ่ง สอง ตัวนี้เนี่ยสามารถช่วยหามันดาระหลอดขึ้นมือ ไม่ว่าจะเป็นหาเพื่อจะเอามา ride หรือจะหาเพื่อนำมา Persona Blast ก็ได้นะครับผมซึ่งดีมากๆเลย และที่สำคัญที่สุดก็คือ ถ้าเกิดเราต่อ boost ดีๆ ถึงต่อ boost จะได้พลังน้อยแต่ฝั่งตรงข้ามจะต้องกดดันและอุ๊ยถ้าไม่การ์ด ฝั่งตรงข้าม ได้มีโอกาสหามันดาระหลอดขึ้นมือแน่นอนหรือถ้าเกิดป้องกันอ่ะเราก็ไม่ว่ากันฝ่ายตรงข้ามเสียมือไปเรื่อยๆครับผมแล้วก็ตีทีๆไปเรื่อยๆเดี๋ยวฝ่ายตรงข้ามบนมือน้อยๆแล้วก็ใช้เอฟเฟกต์ของลิฟต์และคูณต่อพลังถึง สองหมื่น ตีเขาได้อีกนั่นเอง ดังนั้นเล่นเกมนี้เล่น clan นี้ต้องเน้นแนวจิตวิทยาหนักๆนะครับผมแนวรวดเร็วฉาบฉวยให้ฝ่ายตรงข้ามตั้งตัวไม่ถูก เผลอป้องกันเยอะๆจะยิ่งดีมากๆทำให้เกมเป็นของเรานะครับผมเพราะนินจานี่เป็นผู้สังหารจากเงามืดนะครับผมดังนั้นเนี่ยจะต้องคอยควบคุมเหยื่อของเราให้เป็นไปตามที่เราต้องการนั่นเองนะครับผม ทีนี้มาดูจุดเด่นของมันดาระหลอดที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือตัวมันดาระหลอดเนี่ยเนื่องจากสามารถลดพลังโจมตีฝ่ายตรงข้ามให้ลดลงถึง หมื่น ได้ดังนั้นจึงเหมาะเอาไปขัดพวก unit ที่ตี all ได้อย่างเช่นอ่าดากอนิกไคเซอร์เวอร์มิเลียนนั่นเองครับผมซึ่งแน่นอนว่าถ้าเกิดใครดูการ์ตูนมาแล้วนะครับผมที่มีการฉายไปไม่ว่าจะช่องไหนก็ดีนะครับผมจะเห็นว่าความสามารถในการตีออนะค่อนข้างจะน่ากลัวมากๆของดากอนิกไคเซอร์เวอร์มิเลียนนะครับผมซึ่งในการตีออมันนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราอยากจะป้องกันมันจะต้องป้องกันทั้งสามตัวอ่ะสมมติพี่ชินยกตัวอย่างให้ดูก่อนสมมติพี่ชินมีแบบนี้ มีแบบนี้แล้วกันฝ่ายตรงข้ามโจมตีมาสมมติพี่ชินอยากจะป้องกันพี่ชินจะต้องเลือกป้องกันครับผมอย่างเช่นอ่ะพี่ชินบอกว่าเอาตัวนี้ป้องกัน ถามว่าเราต้องคิดก่อนละต้องบอกฝ่ายตรงข้ามตัวเนี้ยป้องกันให้ใครสมมติตัวนี้ป้องกันให้ตัวนี้สองตัวนี้ก็ยังไม่ถูกป้องกันอยู่ดีในการป้องกันการโจมตีออนี่คือเราจะต้องป้องกันแล้วเลือกว่าจะให้ การ์ดตัวเนี้ยไปแสดงผลให้ตัวไหนด้วยนั่นเองครับผมนั้นเนี่ยจะต้องเลือกเยอะนิดนึงดังนั้นบางทีเราเจอตีออมาเนี่ยจะจะป้องกันให้ครบทั้งสามใบแล้วก็ต้องใช้การ์ดเปลืองมากๆเพราะจะต้องคอยป้องกันให้ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ทั้งสามตัวเลยจะต้องเสียการ์ดถึงสามเท่าเลยทีเดียวแต่ถ้าเกิดเป็นมันดาระหลอดล่ะฝ่ายตรงข้ามตีออมาแบบนี้ครับผมโจมตีทุกตัวมาใช้เอฟเฟกต์มันดาระหลอด Counter Blast หนึ่งและ Persona Blast เพื่อให้ฝ่ายตรงข้ามโจมตีลด หมื่น แค่นี้นะครับผม หมื่น ฝ่ายตรงพลังโจมตีฝ่ายตรงข้ามจะลดไป หมื่น ทันทีและหนึ่งที่พลังโจมตีที่ลดไปเนี่ยก็จะโจมตีทั้งสามตัวเบาลงนั่นเองอ่าสมมติฝ่ายตรงข้ามใช้เวอร์มิเลียนตีออกมาไม่ boost พลังโจมตีประมาณ หมื่นสามพัน ละกันสมมตินะตีออกมา หมื่นสามพัน โอ้โหทำยังไงดีใช้เอฟเฟกต์ของมันดาระหลอด Persona Blast ทิ้งตัวเอง เวอร์มิเลียนพลังโจมตีลด หมื่น แค่นี้ก็จะเหลือ สามพัน ฝ่ายตรงข้ามจะโจมตีพลัง สามพัน ใส่เราสามตัวครับอ๋อ แค่นี้ก็คือลดไป หมื่น เลยง่ายๆพลังโจมตีลดไปเลยพลังโจมตีที่เขาสาดออกมาก็จะเบาลงทีเดียวนั่นเองไม่ต้องป้องกันสามตัวแต่คือเหมือนกับว่าเราไม่ได้แก้ปัญหาที่ปลายเหตุเราไปแก้ปัญหาที่ต้นเหตุนั่นเองครับผมดังนั้นเนี่ยถ้าเกิด ในอนาคตเราเอาไป fight กับอ่านารุความิที่มีอ่าเวอร์มิเลียนเป็นหลักเราสามารถใช้มันดาหลอดในการอ่ากดคู่ต่อสู้ได้นั่นเองครับผมทำให้เอฟเฟกต์ของเขาแป๊กไปอย่างง่ายๆเลยก็ ดังนั้นนี่ก็คือ combo ทั้งหมดนะครับผมของ clan มุราคุโมะในชุดนี้นั่นเองนะครับผมสามารถหามาเล่นกันให้สนุกสนานกันได้แล้วนะครับเดี๋ยวก่อนจะจากกันขอย้ำกันอีกทีหนึ่งนะครับผมว่าชิ้นนี้นั้นได้มีการวางจำหน่ายแล้วนะครับผมทางร้านค้าชั้นนำละแวกใกล้เคียงบ้านของท่านก็ได้นำมาวางจำหน่ายแล้วนั่นเองหรือถ้าเกิดหาซื้อไม่ได้จริงๆแล้วก็สามารถติดต่อได้ทางเว็บข้างล่างลิงก์เลยนะครับผมสามารถกดเข้าไป ซื้อออนไลน์กับทางพี่ชินได้เลยนี่จะเป็นเว็บของพี่ชินเองนะครับผมระวังอของปลอมหรือว่าของเลียนแบบด้วยนะครับผมระวังเว็บปลอมนะครับยังไงดูชื่อเว็บให้ดีๆกันนิดนึงนะครับผมอาจจะมีผู้แอบอ้างก็ได้ถ้ายังไงระวังให้ดีด้วยหรือถ้าเกิดอยากจะให้ชัวร์แล้วก็เข้ามาถามได้ใน Facebook ของพี่ชินก็ได้ครับผมขอลิงก์หน่อยว่าลิงก์นี้ถูกไหมยังไงก็ตามจะได้แนะนำไม่ถูกนั่นเองสำหรับวันนี้พี่ชินกับการรีวิวแคลนมุราคุโมะคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้าบ๊ายบาย